ครับจะลองยันม่าร์ 3 สูบตัวนี้ 3TNA 72 20 แรงครับ โอ้โหเราก็คัดสภาพให้คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับทางร้านเราเนี่ยบอกเลยเกรด A ทุกตัว รุ่นนี้เขามีข้อพิเศษนะถ้ารุ่น 20 แรงก็จะมีปั๊มเขาเรียกว่าปั๊มน้ำมันปั๊ม AC อยู่ข้างล่าง อันนี้ไว้ไล่น้ำมันได้ด้วยไล่ลมเนี่ยกดไล่ลมเปิดเปิดเนี่ย กดไล่ลมได้ด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะนี่กดไล่ลมได้ด้วยแจ๋วครับ สุดยอดเลยตัวเนี้ย น้ำมันอยู่ล่างก็ใช้ได้นะครับ สภาพเปอร์เซ็นต์สวยๆเครื่องก็ผ่านน้ำให้ทุกตัวไม่ต้องห่วงนี่ดูท่อดำๆเมี่ยงๆไปฟังเสียงเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆตัวนี้ครับ นี่มีที่เติมนี่มีที่เติมหนึ่งที่ นี่สองที่สามที่โห ทำที่เติมมาให้เยอะแยะจังเลย โอ้โหข้างในแจ๋วครับขาวแวบเลยนู่น น้ำมันเครื่องขึ้นแล้วแจ๋วเลย โอเค ครับ นี่ท่อหายใจครับ ลมดันยังไม่มีเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเร่งให้ก่อนเดี๋ยวเร่งให้ฟัง โอ้ไม่ผิดหวังครับตัวนี้เอา ไม่มีลมดันเลยไม่ไอไม่หลวม ไปตัวนี้ก็มีขาดับ ดับข้างๆได้เลยครับเนี่ย โอ้โห ดูแรงอัดแรงเบี่ยงเวลาดับแจ๋วครับ